กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดมินจะมาสรุปแนว แนวทาง ฮานอยสูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแล้ว สิบเจ็ด งวดซ้อนนะคะ วันนี้จะเข้าหรือหลุดนะคะ มาสรุปพร้อมกันเลยนะคะ เจ็ดเจ็ด ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สองหก ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่งสองนะคะ พี่น้อง เจ็ดศูนย์ ก็หลุดไปนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งสาม ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่ง สามหนึ่ง ดูพี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ มาแต่ตัววิ่ง หกหนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ สรุปวันนี้หลุดหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าแต่ตัววิ่งนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ สิบสอง เดือน ห้า ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สูตร จริงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแล้ว สิบเจ็ด งวดซ้อนนะคะ วันนี้แอดมินบวกลบคูณหารได้นะคะ จะเป็น เด่นหนึ่ง เด่น เด่นหนึ่ง เด่นเก้านะคะ พี่น้องจ๋า เด่นหนึ่ง เด่นเก้านะคะ เด่นวิ่ง เรามาเจาะหนึ่งกันนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ เรามาเจาะ เก้ากันนะคะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น เก้าเก้าหนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะจ๊ะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ จะเป็น แปด เจ็ด สี่ สอง นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงกันทุกคนนะคะ กราบสวัสดีจ้า